เขาบอกกันว่าเวลาเป็นเพียงภาพมายาครับ วันนี้เวลาที่เราลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วเราหวังผลลัพธ์ว่าอยากจะสำเร็จแบบเร็วๆ อยากจะมีเงินก้อนแบบเร็วๆ รู้ไหมครับทำไมมันเร็วหรือช้าแตกต่างกันไป ในเมื่อคุณสังเกตไหมครับ คนทุกคนบนโลกใบนี้อยากรวยเหมือนกัน แต่ทำไมใครบางคนสามารถหาเงินได้เร็วกว่ากัน ทำไมบางคนที่แบบใช้เวลานานมากๆ เป็นเพราะเงื่อนไขบางอย่างนะครับ เงื่อนไขหรือ condition บางอย่างที่เราให้กับตัวเองครับ ยกตัวอย่างเรามักจะให้ความหมายยกตัวอย่างเช่นนะ สมมุติถ้าเราจะทำเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฮ้ย มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่พอบอกว่า เฮ้ย เราจะทำเงิน หนึ่งล้านบาท เราก็ไปตีความหมายเอาครับว่า เฮ้ย มันนานกว่านะเว้ย หรือถ้าเงินก้อนใหญ่กว่า จะต้องใช้เวลานานกว่า เงินก้อนเล็กกว่า ใช้เวลาแป๊บเดียว นั่นคือในเรื่องของการตีความหมายหรือการให้เงื่อนไขอะไรบางอย่าง จริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำน่ะ ณ ปัจจุบัน มันอยู่ที่คุณเนี่ยรู้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าผลลัพธ์มันจะได้อะไรในระหว่างที่คุณทำ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มาตรฐานในสิ่งที่คุณอยากจะได้มันน่ะ เงินเยอะๆหรือความสำเร็จแบบเร็วๆอ่ะ มันมาจากมาตรฐานที่คุณทำยังไงนะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะรู้เท่าทันว่าคุณกำลังทำตัวเอง หรืองานอะไรบางอย่างอยู่ในมาตรฐานอะไร คุณสามารถที่จะกะเกณฑ์หรือประมาณการได้เบื้องต้นเลยครับว่าคุณจะได้รายได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพลังงานที่คุณใส่ออกไปนะครับ ในงานที่คุณทำเนี่ยมันคู่ควรกับมาตรฐานที่คุณอยากจะได้หรือยัง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณบอกว่าอยากได้ หนึ่งหมื่น เราก็จะทำมาตรฐานแบบ หนึ่งหมื่น ยกตัวอย่างครับ คุณบอกอยากได้ หนึ่งแสน คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณทำมาตรฐานแบบ หนึ่งหมื่น คุณจะได้ หนึ่งแสน ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ อย่างเวลาที่เราอยากจะได้เงินเยอะขึ้น เราก็ต้องพัฒนามาตรฐานในตัวนี้ให้มากขึ้นนะครับ และนั่นเป็นสิ่งที่อยากจะให้คุณคิดในวันนี้นะครับ เฮ้ย มาตรฐานอะไรที่ฉันจะต้องปรับหรือพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อจะได้เงินหรือความสำเร็จที่ฉันต้องการแบบเร็วขึ้น เวลาเป็นเพียงภาพมายานะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้พูดเรื่องนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเงินก้อนใหญ่หรือเงินก้อนเล็กนะครับ มันเป็นเพียงแค่คำนิยาม หรือเงื่อนไขบางอย่างที่เราคิดโดยใช้ความคิดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ เร็วหรือช้าไม่เกี่ยวกับก้อนเล็กก้อนใหญ่ ไม่เกี่ยวกับสำเร็จเร็วสำเร็จช้า แต่มันเกี่ยวที่ว่าสำเร็จเลย มันเกี่ยวที่ว่ามีเงินเลย แค่นั้นครับ ไม่ต้องไปตีความหมายว่า เฮ้ยความสำเร็จที่มันแบบเยี่ยมใหญ่ๆมากๆ มันต้องใช้เวลานาน คุณไม่ต้องตีว่ามันใหญ่หรือเล็ก คุณแค่บอกว่า โอเค ฉันปรารถนาสำเร็จ ฉันต้องการสำเร็จ แล้วคุณก็ลงมือทำอย่างดีที่สุด อย่าลืมนะครับ ทุกความปรารถนาเนี่ย เราเนี่ยศรัทธาในสิ่งที่เราอยากได้ได้ แต่สำคัญครับ คุณจะต้องลงมือทำด้วยวินัย และพัฒนาทักษะของคุณในหลายๆด้าน เช่น ทักษะในการสร้างรายได้สูง แล้วตอนนี้อะไรทำรายได้สูงให้กับเราครับ ยกตัวอย่างเช่น ออนไลน์อย่างเงี้ย การขายออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ หรือเอาสินค้าที่คุณขายอยู่ เช่น หมูปิ้ง เอามาขึ้นขายออนไลน์ได้ไหม เพื่อเปิดรับแฟรนไชส์ หรือเปิดรับตัวแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างทักษะบางอย่างที่จะเปิดช่องทางรายได้ให้กับเรามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เพียงส่งความปรารถนา ฉันอยากรวยสาธุสาธุอยากรวย คุณจะไปไหว้ที่ไหนก็ไม่รวยหรอกครับ เพราะคุณไม่ได้ลงมือทำ เรื่องนี้โอป้าพิสูจน์ได้นะครับ ตอนที่ โอป้าเคยเพิ่งเริ่มขายออนไลน์ใหม่ๆเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว โอป้าก็ไปไหว้ครับหลายหลวงพ่อมากเลยขอให้หนูรวยนะนู่นนี่นั่น แต่ปรากฏว่าขี้เกียจครับมัวแต่แบบกินเหล้าเมายาครับแบบไม่ทำอะไรมันก็ไม่รวยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่อยู่บนความศรัทธาได้แต่ก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำนะครับแล้วก็ศรัทธาคู่กันอย่างนี้ดีกว่า เพราะการลงมือทำบวกกับความศรัทธามันไม่ใช่ความเพ้อฝัน มันคือความจริงที่คุณพิสูจน์ได้ว่าคุณทำมากพอคุณก็จะได้รับผลลัพธ์มากพอตามที่คุณทำจริงไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงนะครับ และนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามเพจโอปป้าอิสานและ TikTok โอปป้าอิสานด้วย สวัสดีครับ